เปิดประสบการณ์
มีเงินสดบ่
ขึ้นเขาใหญ่ครั้งแรกค่ะทุกคน
มันเลี้ยวเยอะดิ
โค้งมันเยอะ
มันเป็นตะพวกอะ
เอาไว้
มันเป็นตะ
มาด้วยกันสองคันนะคะ เราก็ตามหลังรถตู้เข้าไปนี่แหละ ถ้าเลี้ยวขวาคือไปปราจีน ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเขาใหญ่ ตอนนี้ถึงอุทยานแล้วเรียบร้อย แล้วก็เตรียมจ่ายตังค์นะจ๊ะ
ชายไทยสี่สิบ ผู้ใหญ่
สี่คนเท่าไหร่
ใช่จ้ะ
สี่คนก็ร้อยยี่วะ
สี่สามสิบสองสี่สี่
อ่า
สิบหก
ยี่สิบคันนี้เรามาสี่คน คนละสี่สิบบาทใช่ไหมก็ร้อยยี่สิบบาท
อันนี้คืออะไร
รถยนต์อีกสามสิบ
ก็เป็นเท่าไหร่ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบถ้ารถรถยนต์สี่ล้อสามสิบ คือถ้าถึงหกโมงเย็นแล้วอ่ะเขา
หก ร้อยเก้าสิบ
ก็ยังไม่ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไม่ให้ผ่านเนาะ ด่านปิดหกโมง <laughs> เขตอุทยานปิดหกโมง
อ๋อ นี่คือทางที่แบบไปต่างจังหวัดอื่นได้เลย
ถึงหกโมงเช้า
ก็ข้ามไปโคราช
ก็ข้ามไปโคราช เส้นนี้คือไปโคราชข้ามเขาใช่
ข้ามเขาไงอันนี้
ทำไมปกติเราไม่ได้มาเส้นนี้
มันวิ่งตรง
ครั้งแรกเลย ก็บอกแล้วว่าเป็นครั้งแรก ผู้ใหญ่สี่คนกับรถหนึ่งคัน ทั้งหมดร้อยเก้าสิบบาท Let's go ไปกันจ้า ไป
ขึ้นเขาเยอะเด้อ
<laughs> รอบนี้
แล้ว ระวังเห็นช้างสิบ่เห็นช้างบอกว่า
น้ำตก
คือรถก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ เงียบๆ มีแต่ป่าแต่เขานี่แหละ
รถไม่ค่อยมี
มีแค่เราสองคัน <laughs> ตอนนี้
มันขึ้นภูพาน
คือแบบ
สัตว์ภูพานตะกี้ละเดี๋ยวนี้
นี่คือร่มรื่น ร่มรื่นมากๆ มากๆเลย
เขากันนะ
เดินได้เลย
อันนี้คืออะไรดงยาง อ๋อ จุดแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ย ระหว่างทางที่มาก็จะมีคนปั่นจักรยานขึ้นเขาก็มีนะคะ ด่านกระทิง อ๋อ เขาจะบอก ตอนนี้คือถึงด่านกระทิงแล้ว นี่คือรถนักท่องเที่ยวเหรอ
เจอ
คือ
ยังล่ะ
What happened คือหมายถึงว่าเอาจอดก่อนไปดา จอดหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่
คืออะไร เราต้องแอบข้างทางก่อนไหมอะ
ก็แบบไม่ไปอ่ะ
ก็มันน่าจะเจออะไรสักอย่างอะพี่น้ำ ตอนนี้อะเขาถึงได้ คือตอนนี้คือรถติด รถเขาจอดกันเพียบเลย ซึ่ง น่าจะมี น่าจะมีสัตว์ข้างหน้าแหละเขาถึงเขาถึงได้จอดกันเนาะ แล้วเราก็มีคน เฮ้ยทำไมมีคนไปลงดูเยอะจัง ช้างจ้า ของจริงเลย แมน นน พากลับไปดูแล้วนะ
อะไรพี่ ช้างเหรอ
ไปละ คน
ไปเลยครับ ไปใกล้เลยฮะ
หัว <laughs> ขนลุกเหมือนกันนะดิ แบบว่าคือ เห็นช้างทุกคนเป็นโขลงเลย คือแบบนักท่องเที่ยวแบบคือทุกคนลงไปดูเยอะมาก แล้วตอนนี้คือ เราจะเห็นโอ้เห็นอยู่ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมเอ่ย คือตอนนี้คือรอช้างข้าม พูดดัง เดี๋ยวเขาจะตกใจ ต้องวิ่งกันนะ วิ่งกันนะ แต่ฉันก็สู้มากค่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง คือตอนนี้แบบ ไม่อยากพูดเสียงดัง คนเยอะมาก มาเป็นฝูงเลย ต้องรอเจ้าถิ่นก่อน รอเจ้าถิ่นไปก่อนค่ะทุกคน
นู่นนะ
ใช่ แต่ถ้าเขามาหาเราเราจะวิ่งทันไหม
เขาไม่มาแล้วครับ เราไม่ไปยุ่งกับเขา
เหรอ เราเราต้องคอยดูอย่างนี้ใช่ไหม คือแบบว่าเขาบอกว่าโชคดีมากที่ได้เห็นวันนี้ที่เขาออกมา แต่ว่าตื่นเต้นมากเลย
เมื่อวานอยากเจอมากไม่เจอวันนี้โชคดี
<laughs> อ๋ออ่านั่นไง ตอนนี้เขากำลังจะเข้า เข้าป่า
อ่ะแอบมาตอนไหนเนี่ยครับสวัสดีครับ
เฮ้ย คนฝั่งโน้นเริ่มเดินถอยแล้ว เพราะว่าเขาเดินไปฝั่งโน้น คือแบบว่า ตื่นเต้นมากครั้งแรกเลยที่มาเขาใหญ่ ครั้งแรกเลยพี่ที่มา
นะครับ
ใช่ ครั้งแรก เราก็มาแล้วเจอ เจอเลย
เล่นอะไรทำไมก็ไม่รู้ตัวนั้น
ดีแล้วที่ตัดสินใจเลี้ยวซ้ายมา
อุ้ย อันนี้คือดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้วครับ
คือจริงๆอะไม่อยากเจอนะ พูดถึง
โชคดีโชคดี
มีความกลัวอยู่นะนี่ เนี่ยเขาก็เล่นของเขานะ
เราแค่อย่าไปใกล้เขา
อ๋อ
ใกล้ๆก็จะหงุดหงิด
คือเห็นแต่ในในข่าวในคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ ไม่ทำอะไร
ครับ
อ๋อ คือเราก็ไม่รู้ฟีลอารมณ์เขาอะเนาะ
ใช่ยิ่งช้างโขลงอันตรายกว่าช้าง
อ๋อ
ตัวผู้
อ๋อ โอ้โห อันนี้คือซูมแบบสิบเท่าแล้วนั่นนี่ <laughs> โทรศัพท์เครื่องนี้ <laughs> ดูของพี่เขาดิ ดู
โอ้โห
ดูของพี่เขาอย่างชัดเลยดูดิ
แค่เลนส์กล้องก็
เออ เนี่ย ดูของพี่เขาเลย คือของพี่เขานี่โคตรชัดเลย ดูของตัวนะ นู่น <laughs> โอ้ เอาละ
มันขู่
เคยไปกับพวกพี่เขาถ่ายหนุก
อ๋อ อ๋อ เขาก็มีเจ้าหน้าที่ นี่ไง มี ทุกคน มีเจ้าหน้าที่
ไอ้ตัวเล็กนะ
คอย คอยดูอยู่นะคะ เขามีเจ้าหน้าที่อยู่ตอนนี้
ครับ
คือช่างภาพก็เยอะมาก <laughs> ช่างภาพมาเก็บภาพ <laughs>
หันหน้ามานี่แล้ว
อ้าว อ้าว อย่ามาทางนี้นะลูก <laughs> เออ ตอนนี้เขากำลังเดินมาหาเรา เออ คืออะไร ไอ้เจ้าตัวเล็กมันเดินมา <laughs> อันนี้แม่เขาหรือเปล่าเนี่ยที่มากับเขาเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย เข้าป่าไปเลย เข้าป่าไปเลย ลุ้นมาก ตื่นเต้นมาก
แก๊งนั้นยังไม่มาเลย
มาแล้ว มาแล้ว เข้ามาแล้ว
แล้วก็ เดี๋ยวเรากลับมานะ
โอ้ย พี่ เราต้องถอยไหมเนี่ย รู้สึกเขาเดินมาใกล้ซะเหลือเกิน เราต้องถอยแล้ว คือตอนนี้ต้องถอยรถ กลับคืน เพื่อไปรอ <laughs> ไปรอตรงไหนไม่รู้ <laughs> ตอนนี้
โหดูกล้อง
คือรถแบบเยอะมาก ตอนนี้
เอาเอาที่บังแดด
เป็นผู้บอก <laughs> เป็นผู้บอกเขาว่า เบาได้เบาครับ ช้างมา <laughs> ตอนนี้คือแบบว่า
ช้างมาช้างมาเบาได้เบา
<coughs> จะตอนนี้คือกลายเป็นผู้ประสบภัยไปซะแล้ว
อันนี้มันเปิดยังไง
<laughs> โดนช้างยึดถนน ซึ่งรถที่ขึ้นที่กำลังแบบจะเดินทางก็ จอดกันเต็มแล้วครับข้างทางตอนนี้โอ้
มะ กระจกตรงนี้เปิดไง
มันเปิดไม่ได้
นี่มันมีราง
อืม มันไม่น่า
เปิดได้มีที่จับ
ไม่รู้สิ ตอนนี้คือกลายเป็นผู้ประสบภัย แล้วรถก็กำลัง <laughs> ถอยลงมาเรื่อยๆ แล้วก็รถกำลังเดินทางขึ้นมาเหมือนเราก็ มาอีก เออ เดี๋ยวจอดจอดกันนะพ่อจอดกันก็ได้
โอ้มันโค้ง ไปมองไม่
อ๋อ
ไปอีกไหม
<laughs> รถตู้ที่เดินทางมาด้วยกันนะคะ สองคันของเรา ก็ คือตอน
เดินตามถนนมานี่แหละ
ใช่ ตอนนี้คือช้างนะมันลงลงมาเรื่อยๆแล้ว เพราะว่ารถ เขา
เราน่าจะกลับไปเลย
เอาละ อืม ไปได้ก็ไปไปเลยไปก่อนสิ ก่อน
มันโค้งตรงนี้นะ
เออ ตอนนี้คือแสดงว่าช้างนะมันลงมาอีก เพราะว่ารถที่รอตอนนั้นคือเต็มละ เออ เออ <laughs> อันนี้รถนักท่องเที่ยวพามาเที่ยว ลงมาถึงด่านกระทิงเลยอ่ะ รถจอดรอกันเต็ม คือทุกคนก็อยากข้ามตรงนี้มันใกล้จะถึงแล้วเนาะพูดถึงเนาะ มันก็อีกไม่กี่โลอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกเป็นผู้ประสบภัย เป็นเอาใดกลายเป็นผู้ประสบภัยซ้ำบัดนี้ <laughs> โอ้ยเลียนเลยบางยานี่ก็ได้ เห็นถ่ายคลิปโอ้เป็นฝูงเป็นโขลงอ่ะ
เหรอเป็นสิบไหม
เป็นสิบใช่
มันขี้ดื้อมันบอก
อันมันสิมี
มาอีกแล้วเหรอเป็นสิบเหรอนาง
เขาก็เรียน อุ้ยเยอะค่ะ อืม คือตอนนี้เห็นบอกว่า ไม่เห็นช้างแล้ว คิดว่านะคะ ก็เลยต้องกลับรถ เตรียมรอที่จะเดินทางไปต่อแต่ว่าพอขึ้นไปแล้วก็ไปจอดรอกันใช่ จอดรอไปก่อน <laughs> เพื่อความชัวร์ ในระหว่างที่เรารอน่าจะ ยี่สิบนาทีได้สุดท้ายคือ พี่ช้างก็ลงมาอีกซะงั้น ต้องถอยร่นอีกแล้วครับทุกคน ต้องถอยไปอีกแล้ว คือรถเยอะมากที่จะรอใช้เส้นทางนี้นะคะ แต่ประเด็นคือ มัน มันไม่สามารถที่จะไปได้เนื่องจากว่าตอนนี้พี่ช้าง เขาคลองถนนอยู่ ไม่ได้ไม่ได้มาจากฝั่งโน้น
ช้างมาช้างมา
<laughs> คือไม่ได้มาจากฝั่งโน้นนะคะ อันนี้นะ อันนี้คือรอขึ้น ขาขึ้น แต่ว่ามันไปไม่ได้ ก็เลยต้องถอยลงมา เราเดินทางขึ้น ตอนบ่ายสามโมง ออกจากบ้าน บ้าน คุณอาบ่ายสามโมงครึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งอะอยู่เนี่ย
บ่ายสามโมงครึ่งสิบครึ่งชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้คือเจ็ดเอ้ยสิบเจ็ดนาฬิกาชั่วโมงครึ่งครับ ที่อยู่บนเขา ซึ่งจริงๆอ่ะถ้านั้นมันก็จะถึงแล้ว ถ้าไม่ติด พี่ช้าง สรุปว่าขึ้นเขาใหญ่ครั้งนี้ไม่ประสบผลสำเร็จจ้า ก็คือลงกลับไปทางเส้นทางเดิม ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ผ่านละ เนื่องจากว่าขึ้นมาตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่ง จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ตอนนี้ก็คือก็ยังไม่สามารถที่จะข้ามเขาไปได้ เนื่องจากว่ามีพี่ช้างอยู่นั่นเอง ตอนนี้ลงมาจากเขาแล้ว เดี๋ยวเดินทางไปเส้นกบินทร์บุรี เอ่อ จ่ายร้อยเก้าสิบเพื่อไปดูช้าง เปิดประสบการณ์เพื่อไปดูช้างกันค่ะ ตามนั้น ตอนนี้เดินทางกลับบ้านแล้วจ้า